นี่ป่ากล้วยนะครับ นี่ก็จุดกางเต็นท์ของเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับจุดกางเต็นท์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ตรงนี้
เห็นเขาชัดเลย
ตรงหน้าผานะครับ
เป็นตัวยูนะ
นี่อีกฝั่งหนึ่งเรามา ที่น้ำตกสลัดไดนะครับ สวยเลยครับ ไปแล้วเว้ยไปแล้ว โอเคลงไปเลยครับถ่ายวิดีโออยู่ครับ น่าจะต้นมะม่วงเหรอ หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่คล้ายๆ นี่ก็จะเป็นทางลงน้ำตก ก่อนถึงน้ำตกนะครับ มันจะเป็นทางแบบลื่นๆแล้วก็มี ก้อนหิน
แม่งเยอะ
อะไรนะพี่
ระวังลื่นหินมัน
อ๋อใช่ นี่ก่อนถึงน้ำตกมันจะเป็นทางประมาณนี้ครับ ระวังลื่นนะครับ
หินแม่งจะไหล
มันเป็นดินผสมหินแล้วมัน ไม่ค่อยเกาะ
น้ำตกอ่ะ ปึ๊บ
นี่ไงกระเป๋ามาเพื่อกันเจ็บหลัง
หงายท้องที่จะได้มีตัวรองรับใช่ไหม
จะได้มีตัวรอง
ไป ได้
โอเคครับวันนี้เราก็มาถึง ใกล้จะถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ จุดข้ามลำน้ำ ที่แรก
ไปเร็วรู้หยิบกล้องมา ถึงคนแรก
โอเคครับเราก็มาถึงน้ำตกกันแล้วนะครับ น้ำตกชนะใด
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย
นี่เราก็มาถึงน้ำตกกันแล้วนะครับ น้ำตกสลัดได อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้น้ำอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับ สวย งูเขียวใช่ไหมครับ ใช่ใช่มันชอบมาอยู่แบบจับเขียดกินใช่ไหม ครับ
โอเคไหมพี่
โอเคครับ ใช้ได้ ระวังลื่นนะ